ตำส้มตำจ้าทุกคน มาจ้ะ ทอดไก่ ขนมจีนก็มีเด้อ นี่จ้ะ จะตำเดี๋ยวนี้เลยจ้ะ สินวลมันเดี๋ยวนี้ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตำบักหุ่งนำกันจ้า วันนี้มาตำถึงที่ มันแซ่บจ้ะทุกคน ตำถึงที่เลย ว่ามันขายให้น้อยจ้ะ ว่าขายให้น้อย ต้องเทลงเลย ของจริงต้องมีสากวางขวาง โอ้ มันเป็นตาแซ่บแท้ค่ะ น่าสิมีหอยนะพี่น้องเนาะ มาเด้อจ้า กินนำกันเด้อจ้า กับสากสลักกันไว้นี่แหละจ้า มาจ้ะ เปรี้ยวๆ ปาก นี่คือรายการกินโชว์นะคะทุกคน <laughs> เว้าไปสันละจ้า มา กินโชว์บ่โชว์ก็กินนำกันนี่แหละจ้า เมนูอาหารของเราวันนี้ ไก่ทอด ขนมจีน นี่จ้ะ กินเบิดนี่ เอาน้องไปเล่นวัด ไก่ชิ้นใหญ่ๆ จ้ะ ทอดเอง หอม สวย ไฟอ่อนๆ จ้ะทุกคน มาจ้ะ มะเขือจะได้สวยตลอดกาล เสียงก็บ่ดีหรอกจ้ะ เสียงเป็นหวัด กินมือนี่จ้ะ ใช้มือ ผักกับกะหล่ำจ้ะ โอ้ย มันง่ายนะพี่น้อง ไกลไปหรือเปล่า อ้าว สิ อร่อยจ้ะ แซ่บ แซ่บจ้ะ แซ่บแซ่บจ้ะ ไก่จ้ะ กินได้เยอะอันหรอก ทำเองกินเอง กินได้ไม่ค่อยเยอะ แซ่บจ้ะ มา มา เผ็ด เผ็ดดีดี เผ็ดดีจ้ะ แซ่บ ขนมจีนญี่ปุ่น อร่อย เมนูวันนี้ตำลาว ตำอีสานบ้านเฮาจ้ะ กินมือ มันคือท่าไหนนี่ มันใหญ่เหรอ ฮะ เราจะทำท่าไหนนี่ แม่เป็นตะกอบพี่น้อง ป้องไป แซ่บ พอดีพอดี อร่อย เลิศ คำใหญ่ๆ นะพี่น้อง กินปมๆ หิว แซ่บจ้ะ ขนมจีนญี่ปุ่นมีหลายยี่ห้อนะจ๊ะ เส้นใหญ่เส้นเล็ก กรอบเป็นแข็ง ผ่าหน้าหนาวจ้ะ อร่อย อร่อย เมนูวันนี้เข้ากันจ้ะ เมนูวันนี้เลิศมาก ตาสว่าง ตาสว่างจ้าเลยจ้ะ หลังจากง่วง กะหล่ำญี่ปุ่นหัวมันไงพี่น้อง ห้าหกซีก ซีกขนาดนี้ห้าหกซีกพุ้นเด้อค่ะ งามงามหวาน แกงใส่หมูนะบ้านเฮา กินโชว์วันนี้ รายการกินโชว์ โชว์การกิน มีผู้อยากนำบ่น้อพี่น้องทั้งบ้าน หัวเราะดังบ่ได้ พ้องแต่สิไอจ้ะ มันเป็นหวัดกลับมาอีกนะ ก็ไปกลับมาไอหวัด มีไข้อ่อนๆ จ้ะ ใครเข้ามาช่องนี้แล้วระวังติดหวัด อันจ้ะทุกคน ฉันก็เลยอยากส้ม อยากตำส้ม กินได้ทีละสองสามครั้งเด้อจ้ะ ตำบักหุ่ง เข้ากันดีคัก ปลาร้า ญี่ปุ่นฉลาด เอามาขอมาปลูกอยู่ญี่ปุ่นเดี๋ยวนี้ มงกุฎก็สิหลุดเพราะมงกุฎจ้า ขอซ่อมมงกุฎแป๊บหนึ่ง โอ้ย แซ่บ กระดาษต้องมา เขือก็หวานหวานพี่น้อง อ๋อ ไม่ได้นะ แซ่บๆ โอเคจ้า แซ่บอีหลี เมนูไก่ทอดเป็นไงพี่น้อง ไม่เห็นออกเลย เมนูไก่ทอดของเรา <laughs> ปานนั้นรายการกินโชว์เพิ่นเด้เพิ่น ฝากเบิ่งแหน่เด้อจ้า ไผหลงเข้ามาแล้ว ขอบคุณค่ะ เบิ่งให้แน่ เบิ่งให้แน่จ้า